ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ นักกีฬาอาวุโสนะครับว่าที่ร้อยตรีสราวุธเลขพันนะครับ และมานำกล่าวคำปฏิญาณตนนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ธงสีทั้งสี่สีครับ มาเลยลูกด้านหน้าเลยครับ ประวัตินักกีฬาอาวุโส ว่าที่ร้อยตรีสราวุธเลขพันเกิดเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พศ 2524 ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นบุตรของนายสมเกียรติเลขพันและนางวัฒนาเลขพัน ประวัติการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนลุมพีชนูปถัมภ์สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนอิสลามศรีอยุธยามูลนิธิสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนอิสลามศรีอยุธยามูลนิธิสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ตำแหน่งปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลลุมพี ประวัติการเป็นนักกีฬาฟุตบอลถ้วยพระราชทานประเภทงอและประเภทคอ เป็นตัวแทนนักกีฬาฟุตซอลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าแข่งขันฟุตซอลอัมโฟกรุงเทพมหานคร เป็นตัวแทนนักกีฬาฟุตบอลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าแข่งขันฟุตบอลลีกภูมิภาคคัดเลือกภาคกลาง เป็นตัวแทนนักกีฬาฟุตบอลตำบลลุมพีเข้าร่วมการแข่งขันรายการต่างๆ ประวัติการเป็นผู้ฝึกสอน นักกีฬาเยาวชนตำบลลุมพีประเภทฟุตบอล เป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาประชาชนตำบลลุมพีประเภทฟุตบอล เป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาอาวุโสตำบลลุมพีประเภทฟุตบอล ประวัติการเป็นผู้ตัดสิน เป็นคณะกรรมการตัดสินกีฬาฟุตบอลหลายรายการที่เกิดขึ้นภายในตำบลลุมพีและตำบลใกล้เคียง